Pick a hero.
โอเคครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ผม
I am the priestess of primal lightning, the hunter of all the evil gods.
ก็ยินดีต้อนรับนะครับผมเข้า สู่เกม Mobile Legends Bang Bang นะครับ กับผมออยนะครับผมช่อง BalorPunch Channel นะครับวันนี้มาเล่น
Welcome to Mobile Legends!
Edith นะครับ มีคน request มาบอกอยากดู Edith นะฮะอันนี้จะเป็น
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
ID Smurf หรือ ID สำรองของผมเองนะครับผมต้องบอกไว้ก่อน ว่าไม่ได้
Smash them!
rank เทพเจ้านะใช่ไหมเทพสงครามใช่ไหมนั่นแหละไม่ rank นั้นนะครับผมตอนนี้เป็นแค่ rank ตำนานนะครับเราก็มาเล่นกันนะครับ ผมจะมาเล่นในตำแหน่งของ Support Roaming นั่นเองนะครับผม นั่นแหละ ก็มายืนกับฮานาบินะแต่ฮานาบิก็เดี๋ยวขอดูลาดลาวไปก่อนดีกว่านะครับว่าจะโอเคไหมโอ้โหยืนกับเมลิซ่านะครับ ผม
It still feels funny
แล้วก็ชูโอ้โหชูใจเย็นชูเย็นหนึ่งทีหนึ่งทีเข้ามาดิเอาเจ็บนะเจ็บนะไม่ใช่ไม่เจ็บนะเจ็บนะเจ็บนะ
ancient
<laughs> ทำเป็นเล่นไป
Ancient interesting fashion.
นี่ทุบมาผม โอ้โหโอ้โหโอ้โหจะตายจะตาย กลับบ้านก่อนนะกลับบ้านก่อนไม่ไหวไม่ไหว เดี๋ยวเดินมาเนี่ยแป๊บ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  เดินครับผมเราจะอ้อมไปเรื่อยๆครับผมไปตรงกลางนะครับผมตรงกลางมีประเด็นกันเกิดขึ้นนะครับ โอเคตรงนี้เดี๋ยวเข้าพุ่มก่อนครับโอ้โหนาน่าเห็นเรานั้นอย่างเงี้ย
What if
โยนมาไม่โดนโยนมาไม่โดน <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราพยายาม save ไว้ก่อนเดี๋ยวแป๊บนึง เลือดยิ่งน้อยอยู่
Every day I pray to the Ancient One.
ต้นเกม ผมต้องรีบออกไอตัวขนนกให้ได้นะผมขนนก
Please, bless my father.
เป็นขนนกเวทนะผมจะช่วยในการตี stack ตีเร็ว
Beware of ambush!
นะครับที่เหลือจะเป็นโอ้โหของป้องกันโอ้เจ็บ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 กลับบ้าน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 แล้ว
Back up!
ลุยต่อครับลุยต่อ เราต้องมีตัวขนนก
Okay.
ชิ้นเดียวเท่านั้นนะครับผมชิ้นเดียวนะช่วยตีเร็วนะผมที่เหลือจะเป็นของเป็นเกราะเป็นอะไรอย่างนี้ซะเป็นส่วนใหญ่นะ
First blood.
นี่ มันทำ mage เรามันทำ mage เราอ่ะโดนล้วงเลยครับ mage เราครับผมเรามี mage 2ตัวในทีมนะครับผมต้องบอกเลยว่าทีมนี้บางมากนะครับผมแต่ว่าต้องทำใจนิดนึงต้องยื้อไว้ประมาณกลางเกม late game นะค่อยเก่งครับ damage ค่อยเยอะอย่างนี้นะครับผมทุบไปตีเร็วๆหน่อยโอ้โหโดนยกโดนยก
Father loves best.
หมั่นไส้ตีนิดเดียวไม่ได้ แน่แน่แน่มีมันล่อมีมันล่อกันเหรอ
The enemy has slain the turtle.
ล่อเหรอนี่นี่นี่ตีไปตี นั่นแหละตีไปตีไปเน้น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 เอ้ยยกมายกมาโอ้โหเยอะจังเยอะจังโอ้โห ulti เลย ulti เลยอย่างงัดนะอย่างโอ้โหงัดจริงด้วยเว้ยเอาถอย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 นั่นแหละ เกือบไม่รอดกลับก็ได้ <laughs> อัลฟามันดักเว้ย คือ
Let's finish this.
อันนี้ผมต้องบอกไว้ก่อน นะว่า ID ตัวนี้นะผมเนี่ยเป็น
I must not exhaust my friend.
ID ถือว่าเก่าอยู่นะแต่ผมไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็ต้องปัดฝุ่นใหม่เพราะตัวนี้เป็นตัวที่ผมเล่นไว้นานแล้วนะครับผมตัว Edith นะ ก็ยังหลงๆลืมๆอยู่บ้างนะครับผมอันนี้ก็เป็นเซต top build นะใช่ไหม top build ของระดับ ประเทศหรือเปล่าวะ <laughs> จำไม่ได้ ที่หนึ่งอ่ะที่หนึ่งอ่ะใน top อ่ะนั่นแหละเอาเขามาเล่นนะครับผม
When peace returns,
แต่ว่าที่ผมแก้ต่างหาก ผมบิวเอง
I'll also return to my
ผมบิวเองนะครับผม จะเป็นของกายภาพนะส่วนใหญ่ ใส่สะท้อนใส่อะไรไปครับผม นี่ นี่โอ้โห มีการตอดเล็กๆน้อยๆ อ่ะดูอัลฟาอัลฟาเอาให้มันเปิดไว้เพื่อนตายนั่นไม่ได้ไม่ได้ กันไว้ก่อนกันไว้ก่อน อ๋อตรงกลางตรงกลางโอ้ก็นึกว่ามาทางนี้ มากลางนะแถวกลางแหละเออนั่นแหละนั่นแหละ เราได้ขนนกแล้วก็ได้เกาะอีกสักนิดสักหน่อยก็คงจะแรงขึ้นนะผม ตัว Edith นะครับผมจากเอฟเฟกของมันนะคือถ้าเรามีป้องกันเวทหรือป้องกันกายภาพนะเวลาเรากด ulti นะแปลงร่างเป็น carry เนี่ยเป็นพวกสายโจมตีไกลนะครับผม จะเพิ่มจากเปลี่ยนจากเกราะที่เราได้เนี่ยเป็น damage นะครับผมมันจะโยกกันนะโยกจากเกราะเป็น damage จากกันเวทกันอะไรก็ช่างมารวมสะสมแล้วเป็น damage นะฮะ ยิ่งเกราะเยอะยิ่ง damage แรงนะครับผมดังนั้นของตีเร็วเรามีชิ้นเดียวเท่านั้นพอแล้วก็เอา spell ตีเร็วมานะตอนนี้เป็น meta มาก นี่เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วขนนกเราเริ่มมาแล้ว โอ้ฟาซ่าผมไปไหนละ <laughs> ฟาซ่าไปไหนละ <laughs> ยกเลยครับผมยกนี่ ulti ครับผมลองดูหน่อยลองดูหน่อยกดตีเร็วตีเร็วรัวๆโอ้โหเฮ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อยฟาซ่าช่วยหน่อยโอ้โห แบบตายไหมตาย ตายว่ะเฮ้ย เกือบเมื่อกี้โดนสะท้อน แหมมันใช้อันอะไรนะแก้แค้นใช่ไหมมันชื่อว่าแก้แค้นเนาะนั่นแหละ สะท้อนใส่ผมโคตรเจ็บเลย ไปกลางไปกลางเพื่อน <laughs> ตอนนี้กลางเริ่มแบบนัวเนียแล้วเดินตามไป เราต้องเดินอ้อมครับผมเราเดินอ้อมไปเลยนะฮะ โอ้ข้างล่างก็อยากไปช่วยนะแต่ไม่เป็นไรครับผมเราไปกลางครับผมตรงกลางนี้ชอบมีประเด็นนะครับผม ผมจะเดินคู่กับฟาซ่าเป็นหลักนะครับเพราะว่าฟาซ่านี้แบบ คือรู้ๆกันนะครับผมว่าเขา เมฟขนาดไหนนะ <laughs> เปล่าแล้วครับผม อันนี้ก็เดี๋ยวดูก่อนจะออกดีไหมแต่มันก็รู้นะมันก็พยายามแบบว่าไม่อยากเข้าใกล้พุ่มต้องยกสักหน่อยนะผมอย่างนี้เลยนะครับผมไม่ได้กินนะฟาซ่าไปอีกแล้วนะ โอ้โหฟาซ่าไปอีกแล้วนะครับผม ก็เล่นกับเพื่อนนะผมเล่นกับเพื่อน <laughs> เพื่อนมาเล่นด้วยนะครับมา โอ้โหเฮ้ยเมื่อกี้เฮลเคิร์ดน่ะเฮลเคิร์ดดักอ่ะเอ้ย ulti แล้วอ่ะระวังเพื่อนระวังระวังนะเพื่อนนะอยู่ไหนล่ะโดนไหมล่ะ เฮ้ยไม่โดนไม่เอานะอย่าโดนนะอย่าเพิ่งโดนนะเดี๋ยวใจเย็นนะ ตรงนี้มีประมาณ 2-3 ตัวนะผมระวังไว้ด้วยนะตรงพุ่มนะ2ตัวแหละ มีชู ยิงขู่ๆไปก็ได้โอ้โห
Let's finish this.
จะเล่นชูดีไหมพุ่งมาแล้วจ้าพุ่งมาแล้วจ้าหายตัวมาแล้วโป๊กยกหนึ่งทีทุบโป๊กไม่ติดโอ้โหขอหนีได้ไหม ulti แล้วครับ ulti รัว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 โอ้โหขนนกมาแล้วขนนกมาเฮ้ยยังไม่กด <laughs> ไม่กดขนนกรอก่อนโอ้โหรัวรัวก่อนรัวก่อนชูตายไปแล้วเจอเกรเจอร์โอ้ยเมื่อกี้ ใครปล่อย Flame Shot วะเฮ้ยเฮลเคิร์ดเฮลเคิร์ดอยู่ข้างบนเฮลเคิร์ดเพื่อนเดี๋ยวดักให้เดี๋ยวดักให้เฮลเคิร์ดเฮ้ยมันมี blink เหรอวะ <laughs> มันมี skill แบบพุ่งปุ๊บหายแบบ blink ไปเลยดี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  ไม่เอาต่อนะไม่เอาต่อนะ เดี๋ยวไปก่อนมาตรงนี้ดีกว่าครับ นี่จีเข้าไป
Oceans are beautiful
ดักเพื่อนเฉยๆไม่มีหรอก
and powerful.
เอา แล้วโหมี ulti ใส่เลยเว้ยเอา ulti ใส่เลยเว้ยเฮ้ยเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะโอ้โห อัลฟาเรา
Family bonds can be unbreakable.
เอาเข้า นี่ยกให้
I learned.
ยกไปเลยหนึ่งทีอ๋อทุบไปแล้วนี่ ulti มาครับยิงรัวๆครับตายไหมตายไปครับผมโหเรียบร้อยครับนาน่ามาครับเกือบตายแล้วนี่โดดมาอย่างนี้หน่อย <laughs> กลับบ้านได้ไหมเนี่ยโอ้ไม่ไหวละ โอ้โหสุดยอดครับฟาซ่าครับผม อวยเพื่อนอย่างเดียวเลยครับผมคือทีมเรานี่
I wonder,
mage ก็ 2 ตัวแล้วนะครับผม carry
what if I was still that little girl?
นะไอ้สายแบบว่านักยิงนะผม2ตัวเหมือนกันนะครับฝ่ายตรงข้ามค่อนข้างจะสมดุล หรือเปล่าวะเอ้ยใช่ไหมวะ <laughs> ไม่ใช่มันเป็นนักยิง2ตัวหรือเปล่าวะ ไม่รู้เหมือนกัน ก็ดีอยู่ครับผมเดี๋ยวเราลุยเอาแต่ที่รู้คือคิดว่ามันไม่มีปัญหานะเดี๋ยวพุ่มละนี่โดดทับไปเลยนี่ ulti ใส่ตายเลยครับผมเมลิซ่า นี่ยกเหรอโอ้โหยก ทุบหนึ่งทีโดนยกมากลับมาครับผม นี่ตายไหมไม่ตายเหรอเพื่อน ulti ไป ulti ไปฟาดลงเอ้ยนี่ทุบไปเอามึงแวบหายนี่โดนทุบตายเลยครับ โอ้โหสุดยอดเลยครับผม damage โคตรโหดนะ คือข้อดีของตัวละครตัวนี้นะครับ Edith นะครับผมเราใช้ skill ไปเลยนะหนึ่งครั้งปุ๊บมันจะมีแบบ มีโบนัส damage จากการตีเป็นสายฟ้านะครับผมนั่นคือแรงมากผมบอกเลยว่าแรงมากนะครับตีสายฟ้านะ ก็พยายามใช้ skill ให้โดนไม่โดนก็ได้ไม่โดนไม่เป็นไรขอแค่ใช้ skill ปุ๊บหนึ่งครั้งมันจะมีแบบขึ้นโบนัสเลยทันทีนะครับผมดังนั้นก็ ไม่ซีเรียสครับผมอาจจะแบบเบ้าแบบ skill เบ้าหรือแบบ ไปดึงเบ้าอะไรอย่างเงี้ยไม่เป็นไรแต่เราก็สามารถตีธรรมดาแบบเข้าลึกเหมือนกันนี่นะครับตีมันเป็นสายฟ้าช็อต
Ancient ones, please
คือมันครบทุกอย่างจริงๆเนี่ยตัวเนี้ย
bless my father.
tank carry <laughs> ทำ damage <laughs> โอ้โหสุดยอด นี่เห็นครับผมใน map เห็นนะ ดักชูครับดักชูครับเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยใครโดนใครโดนอ๋อก๊อตโดน นึกว่ามันจะมาเล่นฟาซ่าไม่ได้นะอย่างเงี้ย แต่ยังเข้าไม่ได้ ถอยก่อนฟาซ่าบอกถอยก่อน ต้องไปดูกลางครับผมกลางมันชอบมีประเด็น ไปบนไปบน เดี๋ยวเรามาบนกันดีกว่านี่ตรงนี้เลยนี่เลยพุ่งจ้วโป๊ะนี่โดนไปหนึ่งทีสองทีตายครับผมเรียบร้อยนี่เป็นยังไงครับผมแกล้งป่าเขาครับผมฮิลเคิร์ดมันไม่ติด meta นะแต่ว่ามันก็เล่นได้นะครับผมอ้าวใจเย็นใจยกมาครับผมทุบหนึ่งทีโป๊กขึ้นฟ้าตายอีกแล้ว <laughs> โอ้โหโคตรแรงโคตรแรง ulti โคตรแรงเลย ulti โคตรแรงเลยครับผมโอ้โห ตายครับผมเมริซ่าโดนแบบชุดเดียวตายครับผม โคตรเดือดโคตรเดือดครับผมอย่าไปทางนี้นะไป <laughs> เพราะมันไม่แตก มา เลือดใกล้จะหมดแล้วเหลือครึ่งหนึ่ง พอสู้ไหวเอ้าโหโดนทุบโดนเตะอีกแล้วชูเตะแต่ไม่ ulti ครับกลัวตายครับผม หรือเปล่าวะเอ้ยหรือว่าโดน stun ด้วย เฮ้ยเฮลเคิร์ดมาแทงโอ้จะตายจะตายตายจนได้เลย เหตุผลของคนไปกลับบ้านก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละครับผม มาครับผมมาลุยกันต่อครับผมตอนนี้ teamfight ก็เป็นที่น่าพอใจนะครับโอเคเพื่อนเริ่มกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวเราพยายามเช็คพุ่มเช็คอะไรแถวนี้ให้เพื่อนแบบเดินง่ายขึ้นนะครับนี่เป็นหน้าที่ของโรมมิ่งเลยนะผมทำให้เพื่อนเดินง่ายขึ้นเนี่ย นะครับ แต่ก็อันตรายนะก็พยายามอย่าไปตายบ่อยนะ ครับนั่นคือ
It still feels funny to have ancient memories.
step ของการเล่นโรมมิ่งนะฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงเช็คไปก่อนผมว่าผมเห็นนะ มันต้องมาทางนี้ครับผมนานว่าแล้วตัวว่าแล้วตัวมันมาจริงครับผม
Away from this land, evildoers!
เฮลเคิร์ดดักครับผม เหมือนเราไม่เห็นนะฮะ เราเห็นเขานะครับผมแต่ผมจะเล็งเฮลเคิร์ดนั้นแน่เฮ้ยโผล่แวบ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  <laughs> เหมือนไม่เห็นนะแต่เห็นนะครับผม
Every day I
จะเข้าไปช่วยเฮ้ยเฮลเคิร์ดมานี่ยกเลยครับผมทุบหนึ่งทีไม่โดนครับโอ้โหไปโดนไอ้อัลฟาว่ะไม่ได้ไม่ได้นี่ตีตีครับผมตีตี ulti โอ้โหอัลฟาตายอัลฟาตายแล้วไปแล้วเฮลเคิร์ดไหนวะเพื่อนตามได้ไหมไหวไหมเพื่อนเรียกคันนั้นไหวไหมได้ไหมมันจะสวนคืนไหมน่ะ อ้าวเฮลเคิร์ดตายครับผม สุดยอดเลย โอ้โห damage เพื่อนยังเกิดนะเพื่อนยัง เกิดนะ
I'll also return to my home.
ไม่เป็นไร ตรงนี้เราต้องไปเคลียร์บนนะเลนบนอ้าวเฮ้ยชูดักว่ะเฮ้ย มีนี่ไม่โดนอีกแล้วเหรอไม่โดนอีกแล้วเหรอช่างมันเถอะไป
Wow,
คงไม่ได้วะได้อยู่เหรอ
it has interesting fashion.
เกรนเจอร์ไหวไหม ใจเย็นนะเกรนเจอร์ เกรนเจอร์อย่าเพิ่งระวัง โอ้โหพี่แกใส่เดี่ยวแบบไม่ดูเลยเกือบแล้วเนี่ย แล้วเมื่อกี้มีคนดักข้างอีกทีนึงคือตายจริงๆนั่นน่ะ อ่ะแต่ดีตอนนี้เดี๋ยวไปเคลียร์เลนก่อนนะพยายามเคลียร์เลนก่อน ยอ
Sometimes I wonder, what if I'm still
เคลียร์เลนเคลียร์เลน มันต้องได้แล้วนาทีนี้มันต้องได้แล้ว
My duty is to hold evil in check.
โอ้โหเยอะเลยครับผมมาแล้วโอ้โห ulti มาด้วย ไปไหนวะไปไหนยกมานี่มานี่เลยไปไหนโอ้โห มันไปอีกแล้วโคตรเร็วเลยอะเฮลเคิร์ดอะ ulti หน่อยไหม ulti หน่อยไหมโอ้โหโอ้โหเยอะจังเลยโอ้ถาโถมถาโถม มาแล้วครับท่านมาแล้วโอ้โหมาแล้วโอ้โหไม่ยอมหรอกเงี้ยอ้าวเฮ้ย ulti แล้วเฮลเคิร์ด อะไรวะ เคลียร์ไปก่อนไม่น่าจะเป็นเราหรอกเพราะว่า ไม่น่าจะเป็นเป้าหมายในการโจมตีแต่ว่าตายไปแล้ว <laughs> โดนก๊อตแช่หรือเปล่าเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นครับผม ตายเพราะก๊อตเหรอ มาครับผมเพื่อนเริ่มเข้าหลอดแล้วครับผม ครบไปครับผมไม่เป็นไรเพื่อนได้ไปนี่เฮ้ยเฮ้ยมาเหรอเอ้ยงัดมาดิรับ damage แทน ulti แล้วผมกด spell ไหมไม่มี spell ชิบหายแล้วแต่ว่าได้อยู่ได้อยู่ spell เพิ่งมา <laughs> โอ้จะบ้าตายเอ้ยเมื่อกี้โคตรเท่อะเอ้ย กลับมาเป็นร่างแท้งแทนนะผมก็คือแบบว่าเรากลับเป็นร่างแท้งปุ๊บมันจะโยกจาก damage กลายเป็นพลังเกราะอะไรอย่างงี้ เมื่อกี้มันโดน Flame Shot นะผมอ้าวยอมแพ้เหรอเพื่อนโอ้โห อะไรอ่ะยอมแพ้เหรอยังไม่ได้ตีป้อมเลย โอเคครับผมก็ ชิวๆนะครับศัตรูยอมแพ้ไปนะครับผมเพราะว่ามันก็น่าจะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับทีมเราได้ damage แล้วก็จังหวะได้ดีพอสมควร นะครับนี่ครับผมไม่มีใครเอาชนะได้ว่าซาน ไม่ได้ MVP เลยครับผมต้องยกให้เขาจริงๆเลยนะครับสำหรับฮานาบินะครับผมกินป้อมดีมากผมเลือกที่จะไม่ยุ่งกับฮานาบิเพราะว่าเขาเก่งอยู่แล้วนะครับ